ฮอยลุนด์หัวร้อนโต้แฟนผี อย่าปากดีถ้าไม่รู้จริง อัปเดตทุกกระแสแชร์ข่าวสุดปัง คุยลูกหนังกับแขมแจมไปด้วยกันสนุกสุดมันไปกับพวกเรานะครับ เรียกได้ว่าวันๆพันกว่าเรื่องสำหรับความวุ่นวายในแคมป์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ที่ล่าสุดมีประเด็นเรื่องการต่อปากต่อคำในโลกโซเชียลระหว่างราสมุสฮอยลุนกองหน้าชาวเดนมาร์กกับแฟนบอลทีมตัวเอง โดยเหตุการณ์ดังกล่าวราสมุสฮอยลุนกองหน้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ออกมาปกป้องเอริกเทนฮากอดีตผู้จัดการทีม หลังโดนแฟนบอลทีมตัวเองวิจารณ์อย่างรุนแรง โดยชี้ว่าเทนฮากควรถูกจับไปดำเนินคดี ในข้อหาคว้าตัวราสมุสฮอยลุนจากอาตาลันตามาร่วมถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดในปี 2022 ราสมุสฮอยลุนดาวเตะวัย 21 ปียังไม่สามารถรักษาความคงเส้นคงวาไว้ได้ โดยในช่วงแรกที่รูเบน อโมริม ผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาทำหน้าที่แทนเทนฮาก ฮอยลุนโชว์ฟอร์มได้อย่างร้อนแรงต่างจากยุคของเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมคนก่อน ที่เจ้าตัวทำได้เพียง 2 ประตูเท่านั้นจากการลงเล่นถึง 12 นัด โดยกองหน้าแดนโคนมกล่าวว่าชื่นชอบระบบกองหลัง 3 ตัวของอโมริมด้วย โดยเผยว่าผมพยายามอยู่ในกรอบ 16 หลาเสมอ จังหวะเตะมุมเร็วและเราได้ซ้อมในเรื่องพวกนี้มาแล้ว อโมริมบอกผมในช่วงพักครึ่งเวลาว่าให้วิ่งไปที่เสาแรก และเราก็ได้ดูว่ามันเป็นยังไง มันต้องใช้เวลาในระบบนี้ แต่ตอนนี้เราก็เห็นรูปแบบแล้ว และมันก็กำลังดีขึ้น ตอนนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราที่จะสร้างมันขึ้นมา สำหรับผมระบบนี้ทำให้ผมนึกถึงตอนที่เล่นกับอาตาลันตาในระบบ 3-4-3 และมันเหมาะกับผมเป็นอย่างมาก อย่างไรก็ตามจากผลงานพ่ายแพ้ 3 เกมรวดรวมทุกรายการของแมนยูทำให้อโมริมและฮอยลุนถูกวิจารณ์ต่างๆ นานา รวมไปถึงคอมเมนต์ของแฟนบอลรายหนึ่งที่ตำหนิหัวหอกชาวเดนมาร์กอย่างรุนแรง หลังจบเกมที่ปีศาจแดงบุกพ่ายวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ 2-0 เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา โพสต์ของแฟนบอลรายดังกล่าวระบุว่าเอริกเทนฮากควรถูกจับขังคุก ในข้อหาคว้าตัวรามุสฮอยลุนมาร่วมทีม ขังเสร็จก็โยนกุญแจทิ้งไปซะ กองหน้าของเราขึ้นชื่อเรื่องการบ่นพึมพำใส่กองหลัง การสัมผัสบอลกระเด็นกระดอนไปไหนก็ไม่รู้ และการขาดความสามารถในการครองบอลด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์ดูไร้ค่าเหลือเกิน ด้านรามุสฮอยลุนก็ไม่ทนกับคำกล่าวหาดังกล่าว จึงตอบกลับข้อความผ่านทางอินสตาแกรมโดยระบุว่า สวัสดี ผมคิดว่าโพสต์ของคุณค่อนข้างรบกวนจิตใจนะ คุณมีสิทธิ์แสดงความคิดเห็น แต่กรุณาหยุดพูดถึงสิ่งที่คุณไม่รู้อะไรเลย นั่นคือทั้งหมดที่ผมอยากจะพูดสำหรับรามุสฮอยลุนหลังย้ายมาร่วมทีมปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 ด้วยค่าตัว 72 ล้านปอนด์ยิงไป 23 ประตูจากการลงสนาม 64 นัด อย่างไรก็ตามหากนับเฉพาะในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล 2024 ถึง 2025 เพิ่งทำได้เพียง 2 ประตูจากการลงสนาม 13 นัดในลีกฤดูกาลนี้ อัปเดตข่าวสารในแวดวงลูกหนังในช่องคุยลูกหนังกับแขมได้เป็นประจำทุกวันนะครับ ฝากกดหัวใจและกด Subscribe ช่องคุยลูกหนังกับแขม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้พี่แขมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ